ตอตะไคร้ที่ปลูกไว้เนี่ย ดูนี่ปลวกกินหมดทุกคน แปลกนะปลวกก็กินตะไคร้ แปลกมากเลย แปลกมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่เคยเห็นปลวกกินตะไคร้ เพิ่งจะเห็นนี่แหละเกิดมา แบ่งออกมาปลูก เอาไว้ไม่ได้มัน เนี่ยมันกินหมดเลย แปลก แปลกสุดๆเลย เนี่ยงามดีจังเลยเนี่ย ปลูกไม่กี่เดือนได้กินค่ะทุกคนไม่ต้องไปซื้อเขา พวกข่าตะไคร้เหลือแต่ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดนี่ จะปลูกยากหน่อย เคยซื้อมาปลูกแล้วก็ แห้งหมด หรือว่าปลูกไม่ได้ปลูกหน้าเขา นี่เห็นไหมคะทุกคนเนี่ย กินปลวกกิน <laughs> ปลวกกินตะไคร้ เอ้ยขนาดตะไคร้เป็นๆยังกินเลยเนาะ เห็นแต่กินเสาบ้านทีนี้มาเห็นกินตะไคร้ ประหลาด ประหลาดแท้ ปลวกกินตะไคร้ <laughs> ดูนี่โดนปลวก กิน ดำหมด แปลกเนี่ย แปลกแฮะแปลกแฮะ แปลกไหมคะเพื่อนๆแปลกไหมคะ เราก็จะมาเหน็บแบบนี้ เหน็บเหน็บเหน็บ ขึ้นก็กินเนาะทุกคน ไม่ขึ้นก็ตามใจเขา แล้วแต่วงเวียนชีวิต ของต้นไม้ ต้นไม้มีชีวิตนะแต่ไม่มีวิญญาณ นี่ เจ๊ว่าชอบปลูก ก็ปลูกเข้าไปเนาะทุกคนเนาะ ปลูกเหลือกิน เหลือกินแล้วก็ขาย ยากอะไร ใช่ไหมคะทุกคน ไม่ยากเลยนี่ ยายวาดชอบอยู่แล้วเรื่องปลูก ไม่แน่ อาจจะกลับไปอยู่บ้านก็ได้ อยู่ตรงนี้ไม่มีที่ให้ปลูก ปลูกไว้เยอะๆ ปลูกไว้เยอะๆเหลือกินแล้วก็ เป็นสินค้าได้ แลกเปลี่ยนเป็นเงินได้เนาะทุกคนเนาะ นี่ ปลูกเข้าไป เหน็บไว้ เหน็บไม่นานก็ได้กินแล้ว ตะไคร้ไม่ยาก ปลูกง่ายมาก ปลูกง่ายมากๆเลยจ้าเพื่อนๆ นี่ก็เอาดินที่ อื่นมากบลงไว้ แค่นี้เอง วันนี้ไม่เสร็จหรอก พรุ่งนี้จะปลูกอีกแถวหนึ่ง ปลูกไว้เยอะๆ เอาไว้นั้นเดี๋ยวน้ำขึ้นมาท่วม เสียวจริงๆ เสียวน้ำ เดือนนี้เพิ่งจะเดือนอะไร เพิ่งจะเดือนกันยา ยังไม่หมดฝน โอเค วันนี้เสร็จ พรุ่งนี้มาต่อจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย มีแต่ขี้ดิน